สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิวีไอพีเช้านะคะกับ วี ไอ พี บ่ายเนาะ เด่นเช้าก็เจ็ดกับแปดนะคะตัวรองก็ศูนย์กับหนึ่งเนาะ เจ็ดก็รูดเจ็ดแปดก็รูดแปด ศูนย์ก็ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สามตัวก็เจ็ดแปดศูนย์หกแปดเก้าหนึ่งหกแปดเจ็ดเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่าย วี ไอ พี บ่ายเราเน้นสี่นะคะเน้นสี่กับสามเนาะ สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า สามศูนย์สามนี่เรารูดเอาได้เลยเนาะ ต่อท้ายด้วยเก้าสามในเลือกกับเก้าสาม หนึ่งก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้าต่อได้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ก็ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สามตัวเราเน้นสี่ต่อท้ายนะคะมีหนึ่งสี่สี่เก้าสี่สี่สี่เจ็ดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งเก้าสองเจ็ด ศูนย์เก้าสี่สองเจ็ดสี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อบางทีเช้า บ่ายออกเช้านะนี่ มันไม่แน่เนาะ มันชอบเป็นแบบนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆเนาะ ถ้าไม่งั้นก็รูดสี่เอาเช้ามารูดสี่ เอาบ่าย มารูดเช้าคือสี่ แต่เราก็ได้เจ็ดมาอยู่เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มันเผลอๆเข้าตัวเดียว ทั้ง ทั้งบนข้างล่าง ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน โชคดีนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับเราด้วยเด้อโชคดีทุกคนค่ะสามตัวตรงๆเนอะ ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ